สวัสดีครับพบกับช่อง Sentaing วันนี้ผมจะมาแข่ง Battle Idol แข่ง Battle ฝั่งผู้หญิงกันบ้างครับ วันนี้ก็จะมาแข่งเอ่อเกี่ยวกับ <coughs> อ่าฝั่งไอดอลหญิงกันบ้างครับว่าไอดอลคนไหนที่สวยที่สุดนะฮะแต่ละคนนะฮะพี่แกนี่ เออโอ้โหเรียกว่า เออไม่รู้เหมือนกันว่าโอ้โหวงไอดอลหญิงนี่เขามาแรงมากๆฮะเดี๋ยวผมขอเลือกอ่า อ่าอ่าอ่ากดตรงสีนี้แล้วกันฮะ <coughs> นะครับซึ่งอ่ะ เริ่มต้นจากเอ่ออ่าฮาริจากนิวจีนกับเอ่อ แอล อี ของ อี เอ็กซ์ ไอ ดี ฮะขอเลือกฮารินนะฮะโอ้คนนี้ฮะโอ้สุดยอดมากฮะผม คนต่อมาครับกับโรเซ่แบ็คพิงค์กับดาวอนนะฮะอุจูซอนยอขอเลือกดาวอนดีกว่าครับผมคนนี้โอ้โหคนนี้ฮะ คนต่อมาฮะคือนาภูมิแฮอินแคปเลอร์อันยูจินฮะแต่ขอเลือกอ่าสเวยูจินกันก่อนนะฮะคนต่อมาฮะคือ อ่าน้องเบจากเอ็นมิกอ่าไอรินแต่ว่าไอรินโดนแย่งซีนกันเป็นร้อยเลยครับผมโอ้โหคนนี้ฮะ คนต่อมาฮะคืออ่า stayc กับซีอึนกับเอ่อตัวของอันนี้ผมอ่าไม่รู้อุนจองกับจีอาร่าหรือเปล่าผมไม่แน่ใจฮะขอเลือกซีอึน stayc ก่อนนะฮะคนนี้ฮะโอ้โหไม่ธรรมดาฮะ คนต่อมาครับก็คืออ่าอันนี้ผมไม่รู้นะฮะ ขอเลือกอ่าไม่ทราบชื่อเหมือนกันฮะเออไม่รู้ลูซี่ป่ะอ่าโอเคฮะ คนต่อมาครับกับยุนคยอง Rocket Punch ครับ aespa หนิงหนิงฮะขอเลือกยุนคยองครับโอ้โหคนนี้ มึงเท่ซะเหลือเกินฮะ <laughs> ดีน่าเวกิวิกิและก็เอลลี่ฮะเลือกแอเอลลี่ไปก่อนฮะโอ้คนนี้ อ่า <laughs> มาอีกแล้วนายอนฟันเหยินกับแอร์มินนี่ฮะยอใจเดินฮะขอเลือกมินนี่ไปก่อนเลยกันนะฮะโอ้โหคนนี้โอ้โห <coughs> คนต่อมาครับไอซา stayc ฮะกับยูจูเจอรี่บาร์เนี่ยขอไอซาแล้วกันนะฮะโอ้คนนี้ฮะ คนต่อมาครับคือซันนี่เกิร์ลเจเนเรชั่นนะของนี้ก็น่าเป็นแล้ว <laughs> คนต่อมาครับกับเจนนี่แบ็คพิงค์อ่ะวิกลี่ แจฮีฮะดีแจฮีฮะก็ขอเลือกโรเซ่เจนนี่เออโรเซ่ใช่ไหน โอ้ไมเคิลมิมิกับอ่ามิมิไปก่อนในการกับโอคนนี้ฮะประจางหนักเกินไปฮะ คนต่อมาฮะคือว้าวลูซี่ฮะกับโซฮีฮะขอเลือกโซฮีจาก Rocket Punch แล้วกันนะฮะ คนต่อมาครับกับไอเอ่อดายอนจากเคปเลอร์ฮะขอเลือกดายอนนะฮะผมคนต่อมาฮะคือเอ่อซูยองซอนยอชิแดกับ ซูยองแล้วกันนะฮะ แล้วก็เลือกตำแหน่งซีอึนกับ stayc ครับผม อ่าเลือกซีอึนไปก่อนแล้วกันนะฮะคนต่อมานี่ก็คือโอ้โหเลือกไม่ถูกซะแล้วระหว่างไอซากับมินนี่ฮะแต่ขอเลือกมินนี่ซะเลยนะฮะโอ้โหคนนี้คนต่อมาครับก็คือฮารินจากนิวจีนครับโอ้โหคนนี้โอ้โหสุดยอดมากฮะคนต่อมาฮะก็คือ เออโอ้โหค่ายเดียวกันแต่ว่า โซฮีล็อกแก้เพนกับเอลลี่แล้วกันนะครับผมไม่รู้จะเลือกยังไงฮะคนต่อมาฮะคือเอ่อลูซี่กับไอเลือกไอรินแล้วกันนะครับโอ้คนนี้แม่งเทพมากครับผม มิมี่อ่าครับโอ้คนนี้แม่งไม่ธรรมดาครับขอเลือกมิมี่ไปก่อนแล้วกันนะครับผมโอ้ คนต่อมาครับก็คือยุคยองกับอ่าดาวอนนะฮะยุคยองไปเรียบร้อยครับผม คนต่อมาฮะก็คือ อ่าเจนนี่แบ็คพิงค์ฮะโอ้คนนี้มันดังระดับโลกเลยครับเอาประจางด้วย <laughs> คนต่อมานี่คือซีอึน stayc โดนแย่งซีนเรียบร้อยแล้วฮะโอ้คนนี้ เออทรงผมนะฮะ แล้วก็ไอรินอะไรว่ายุคยองโดนแซงก่อนนะฮะโอ้คนนี้ฮะ คนต่อมาฮะก็คือเอ่อเจนนี่แบ็คพิงค์แต่ว่ามิมี่ก็สู้ไม่ได้ฮะผม อ่ะ คนต่อมานี่ก็คือฮารินจากนิวจีนพี่แกโดนแย่งซีนกันเรียบร้อยนะฮะผม อ่าคนต่อมานี่ โอ้โหเลือกก็ไม่ถูกซะแล้วฮะว่าสองสาวคนไหนก็ใครเก่งสุดนะฮะ ผมขอเลือกอ่า อ่าซีอึนก่อนแล้วกันนะฮะโอเคฮะ แล้วก็รอบนี้เออยุนคยองฮะแต่ว่าเลือกมิมิโดนแย่งซีนก่อนเรียบร้อยนะฮะผม แล้วก็รอบสุดท้ายฮะผมจะใครแข่งฮะก็เรียกว่า ตามน้ำลือฮะเอ่อขอเลือกซีอื่นกันแล้วกันนะครับก็โอเคฮะ อ่าคลิปนี้มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันได้ฮะสำหรับวันนี้ก็ขอลาตัวไปกันเท่านี้ก่อนนะฮะแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายโชคดีกันนะครับ